ที่น้ำอ้อยอ่านชื่อนะพี่ไม่เห็นเลยนะ สามเครื่องสามเครื่องเข้าไปดูไม่เห็นเลยนะ มาแล้วมาแล้วทนายวีได้ได้แล้วหนึ่งบาทเหลือสิบเจ็ดขอบคุณค่ะพี่พวงขอบคุณแม่นมนะคะ ได้แล้วหนึ่งบาทจากพี่พวงนะคะ อีกอีกอีกบาทหนึ่งก็ไปเอาพรุ่งนี้พี่พวง เอาพรุ่งนี้อีกบาทหนึ่ง <laughs> สวัสดีแม่ แม่พวงสวัสดีค่ะจากข้าวหอมนะคะ ได้เราเก็บไปทีละบาทวันละบาทสองบาทก็ยังดีนะดีกว่าเราไม่ได้เก็บเนาะ กอดกอดจากน้ำอ้อยขอบคุณนะคะแม่เสมอสวัสดีค่ะหายดียังเนาะแม่เสมอ วันนี้ร่างกายพร้อมหรือยังเนาะแม่เสมอ พร้อมที่ต่อสู้กับ พี่อยู่หรือยังมาแล้วมาแล้วจากแม่เสมอนะคะสวัสดีแม่เสมอนะคะ มาแล้วมาแล้ว ดีขึ้นดีขึ้นเออกินน้ำกินเกลือแร่นะคะกินเกลือแร่นะคะท้องเสีย จะได้มีแรงนะคะกินเกลือแร่ สวัสดีแม่เสมอค่ะจากพี่นางนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่เสมอจากคุณเมย์นะคะ น้องเสมอแม่นม วี สองสวัสดีจ้าจากยายน้องนะคะหัวใจกอดๆจากน้ำอ้อยนะคะ เอาบ้าน วี สองมาเข้าไม่ได้ไม่มีใครเห็นอืม แปลกเนาะเดี๋ยวนี้เนาะตั้งแต่เขาปรับมาเหมือนกับว่าเราไม่เห็นกันนะนะ เหมือนกับเขาส่งเราไปให้คนใหม่ไหม เขาส่งเราไปให้คนใหม่ไหมเขาไม่ให้เราอยู่ด้วยกันไหม <laughs> จับแยกทาง ขอบคุณ ขอบคุณแม่แม่นมจ้าแม่นมจ้าจากพี่พี่จากแม่เสมอนะคะ ยายน้องดีจ้าจากข้าวหอมนะคะ สวัสดีคุณเทวีคุณเทวีนี่เทวีนี่ก็เป็นของของวีอีกช่องหนึ่งนะคะ กำลังเริ่มทำนะคะคุณเมย์ขอบคุณนะคะ จะขึ้นตอนบ่ายอ๋อ กำลังจะเริ่มไม่ใช่เริ่มทำหรอกเก็บ ใครให้อะไรมา ใครให้อะไรมาทำไมขึ้นเหรียญขึ้นเหรียญ โอ้ย ขอบคุณข้าวหอมหรือใครนี่เขาว่าผม อ่าเขาว่าคุณรักผมโอ้ยเขาว่าคุณรักผมขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะสำหรับพวงมาลัยหอมๆวันนี้ ขอบคุณนะคะเพิ่งจะเห็นเนาะเห็นแต่ว่าเหรียญขึ้นแต่ไม่เห็นคนไม่เห็นคนให้เนาะ ขอบคุณนะคะใครเนาะเขาว่าผมเขาว่าคุณรักผมใช่ไหม ใคร ผู้กองบอกผู้กอง ผู้กองใช่ไหม ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะมาส่งพวงมาลัยให้แต่เช้าโอ้ชื่นใจแต่เช้าเลยขอบคุณนะคะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะถ่ายเดี๋ยวจะแคปแคปน้องชบาไว้เนาะ เดี๋ยวจะเข้าไปทำนะ อ่านยังไม่ทันนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายไว้ก่อน ดี ดีต้องถ่ายไว้นะคะว่าถ่ายไว้แล้วเราก็ไปดูเนาะไม่งั้นเรา เอา เป็นอย่างอีกเนาะ <laughs> พอเราจะถ่ายนะคะ หาไม่เจอซะแล้วเอ้ยตายแล้ว หมายคุดนิด หาไม่เจอนะคะ ผู้กองใช่ไหมคะเขาว่าผมรักคุณใช่ใช่ผู้กองใช่ไหมขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้กองมากมายนะคะ วีอ่านไม่ได้เลยนะทุกคน พอวีออกไปวีจะไปถ่ายนะมันก็เลยหายไปเลยเนาะ ขอบคุณผู้กองนะคะ เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> อยากถ่ายนะคะอยากถ่ายไว้ เราจะได้ไปดูเนาะ อย่างนี้แหละวีวีจะ ทำทางนี้นะคะพี่ๆน้องๆคนไหนที่เขา ที่เขาแนะนำมาวีก็อันไหนที่วีไม่รู้วีก็จะ แคปไว้หรือว่าวีก็จะถ่ายไว้แล้วก็ไปศึกษานะคะ ไปศึกษาดูเนาะ ขอบคุณพวงมาลัยหอมๆนะคะ อ่านถึงไหนแล้ว แม่นม วี สองทักทายโอ้มันเลื่อนขึ้นนะคะ กดเข้าไปดู จะทำไฮไลท์ไว้นะคะน้องชบาสอนกดเข้าไปดูแล้วเราจะเห็นหลังบ้านพี่วีก็ไปกดตรงสามจุดไข่ปลา แล้วกดให้เป็นเวอร์ชั่นเดสก์ท็อป เสร็จแล้วก็มากดบันทึกหน้าจอหลักแค่นี้ก็จะมีหลังบ้านเพิ่มอีกเครื่องแล้วค่ะอ๋อขอบคุณนะคะน้องชบา ขอบคุณนะคะขอทำ